สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการรวมหนี้บัตรเครดิตค่ะ ด้วยการ รีไฟแนนซ์ นะคะกับทาง Refinn นั่นเองค่ะ ใครเคยเป็นบ้างคะทุกคนบางทีเนี่ยเรามีบัตรเครดิตหลายใบนะคะทุกคนนะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็แบบจ่ายแต่ละใบเนี่ยเยอะมากๆนะคะที่สำคัญอ่ะบางทีเราหมุนไม่ทันนะคะทุกคนหรือว่าเรานะคะต้องจ่ายดอกสูงมากๆนะคะหนำซ้ำนะยังต้องปวดหัวนะคะเวลาที่วันจ่ายรอบบิลของบัตรเครดิตเนี่ยไม่ตรงกันนะคะทำให้เราเนี่ยสับสนแล้วก็มึนงงนะคะบางครั้งเนี่ยลืมจ่ายนะคะจนเสียเครดิตไปเลยก็มีเช่นเดียวกันนะพลอยเนี่ยก็เลยจะมาบอกวิธีนะคะในการรีไฟแนนซ์กับทาง Refinn ค่ะเราเนี่ยจะได้รวมหนี้นะคะจากหลายๆบัตรเครดิตเนี่ยมาเป็นบัตรเครดิตเพียงแค่ใบเดียวนะคะให้เราเนี่ยสามารถชำระหนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะหนำซ้ำเนี่ยดอกเบี้ยยังลดลงด้วยค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครเนี่ยอยากที่จะรีไฟแนนซ์นะคะกับทาง Refinn นะคะกับตัวบัตรเครดิตตัวนี้นะพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์นะคะการสมัครเนี่ยเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดได้เลยนะคะก็ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปดูในลิงก์กันเนี่ยพลอยขอบอกให้ฟังกันก่อนนะคะว่า Refinn คืออะไรนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเลยว่าเฮ้ยเรา Refinn เนี่ยเขาคืออะไรนะคะทุกคนสำหรับตัว Refinn นะคะเขาคือโบรกเกอร์ตัวกลางค่ะทุกคนที่จะเชื่อมระหว่างเรานะคะกับทางธนาคารค่ะทุกคนโดยเป็นตัวกลางนะคะคอยประสานงานในเรื่องของการรีไฟแนนซ์ให้เราค่ะคือมันจะดีกว่านะคะแล้วก็สะดวกกว่าบางทีเนี่ยเราไปติดต่อธนาคารเองใช่ไหมคะในการทำรีไฟแนนซ์เนี่ยบางทีเนี่ยธนาคารเนี่ยเขาอาจจะมีระยะเวลาที่นานค่ะบางครั้งเนี่ยนานมากจนบางทีเราไปรีไฟแนนซ์แล้วเรายังลืมเลยนะคะเพราะว่าก็จะไม่มีคนเนี่ยเป็นคนคอยตามหรือว่าเป็นตัวกลางให้เราค่ะแต่ว่าทาง Refinn นะคะเขาเป็นโบรกเกอร์ตัวกลางค่ะที่จะคอยเข้ามาเชื่อมนะคะระหว่างเรากับทางธนาคารนะคะเวลาที่เราต้องการรีไฟแนนซ์นะคะเขาก็จะเป็นตัวกลางคอยติดต่อกับทางธนาคารนะคะเพื่อให้ระยะเวลาหรือว่ากระบวนการเนี่ยมันเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับเงินก้อนมาเพื่อปิดหนี้ตัวเก่านะคะแล้วก็สามารถรวมหนี้นะคะทุกคนให้เป็นหนี้ก้อนเดียวได้ที่สำคัญดอกลดลงด้วยนั่นเองค่ะโดยตัว Refinn นะคะเขาบริการฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะพลอยก็แนะนำเลยนะคะว่าทาง Refinn ก็เป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่ดีมากๆเลยค่ะโดยถ้าใครนะคะพร้อมแล้วที่อยากจะรู้วิธีการสมัครนะคะหรือว่ารู้รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์บัตรเครดิตจะต้องทำยังไงนะคะก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อนๆนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะไปดูกันได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนนะเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะเราเนี่ยจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าหลักของเว็บไซต์ของ Refinn แบบนี้เลยนะคะทุกคนนะโดยถ้าเป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะคะที่มาจากช่องพลอยโดยตรงนะคะจะมีโลโก้นะคะจากช่อง Alochar Channel อยู่นะคะทุกคนนะก็เป็นการตรวจสอบความถูกต้องนะคะว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยถูกต้องแล้วก็มาจากช่องพลอยนั่นเองเนาะก็อันนี้นะคะพอเราเนี่ยเข้ามาในหน้า Refinn แล้วนะคะเพื่อนๆนะให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาได้เลยค่ะ โดยจริงๆแล้วนะคะในตัว Refinn เนี่ยเขาก็เป็นโบรกเกอร์ตัวกลางนะคะที่มีการรีไฟแนนซ์หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์หรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตธุรกิจต่างๆเนี่ยมีหลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าในวันนี้ที่พอจะมาบอกกันนะคะนั่นก็คือตัวบัตรเครดิตนั่นเองเนาะก็ให้เพื่อนๆนะคะกดไปที่ตัวคำว่าบัตรเครดิตได้เลยค่ะโดยวันนี้ที่เราจะมาแนะนำกันนะคะก็คือตัว รีไฟแนนซ์ บัตรเครดิตนะคะสินเชื่อรวมหนี้นั่นเองนะคะก็กดสมัครทันทีที่เป็นการสมัครฟรีตรงนี้ได้เลย โดยขั้นตอนนะคะของการ รีไฟแนนซ์ กับทาง Refinn เนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนโดยมีเพียงแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นเองนะนั่นก็คือขั้นตอนแรกนะคะสมัครออนไลน์นะคะได้ฟรีค่ะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จไปแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะทำการรับเรื่องของเรานั่นเองนะแล้วก็อันที่สามก็คือธนาคารอนุมัตินั่นเองค่ะ บอกเลยว่าขั้นตอนเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะทุกคน โดยทีนี้นะคะหลายๆคนก็คงอยากรู้ว่าแล้วทำไมล่ะเราถึงจะต้องนะคะมีการรีไฟแนนซ์บัตรนะคะเพื่อรวมสินเชื่อนะคะไว้เป็นก้อนเดียวเหตุผลคืออะไรกันก็คือประวัติทางการเงินของเราเนี่ยจะไม่เสียนะคะเพื่อนๆนะโดยรีไฟแนนซ์บัตรนะคะไม่มีผลนะคะกับประวัติเครดิตของเรา นอกจากนี้นะคะยังสามารถลดยอดผ่อนต่อเดือนได้ด้วยนะคะทุกคนนะจากที่เราเนี่ยจะต้องผ่อนขั้นต่ำทุกใบใช่ไหมคะเราก็เอามารวมนะคะแล้วก็จ่ายเป็นแบบจ่ายทีเดียวเป็นก้อนเดียวไปเลยนั่นเองนะคะทุกคนนะแล้วก็บริหารจัดการเงินง่ายขึ้นนะตัวสุดท้ายเลยค่ะคือลดดอกเบี้ยบัตรเครดิตตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะคะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็จะมาลดให้เราค่ะทุกคนจากดอกเบี้ยที่สูงๆ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเหลือขั้นต่ำนะคะเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะแต่ว่าอันนี้นะคะก็แล้วแต่เคสนะคะแล้วแต่ข้อมูลเก่าๆของเรานะคะเพื่อนๆนะว่าเออทางธนาคารเนี่ยเขาจะให้เราเท่าไหร่นะแต่ว่าทาง Refinn เนี่ยเขาก็แจ้งเอาไว้นะคะว่าขั้นต่ำสุดเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ จาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆทีนี้นะคะทุกคนเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการสมัคร รีไฟแนนซ์ บัตรเครดิตผ่าน Refinn เนี่ยดียังไงนะคะทุกคนนะอันแรกเลยนะคะอย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะสมัครฟรีผ่านออนไลน์นะคะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องออกจากบ้านค่ะอันที่สองนะคะคือกรอกข้อมูลนะคะเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะทุกคนก็คือสามารถสมัครได้หลายธนาคารเลยนะคะนอกจากนี้นะคะยังทราบผลอนุมัติไว้ค่ะก็คือมีระบบนะคะในการช่วยติดตามค่ะโดยทาง Refinn เนี่ยเขาก็จะเป็นคนนะคะที่คอยเข้าไปติดตามก็แจ้งข้อมูลให้กับเรานะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะทุกคนนะแล้วก็มีทีมงานนะคะที่คอยให้คำปรึกษาค่ะทุกคนก็คือถ้าเราเนี่ยไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามกับทีมงานของเขาได้เช่นเดียวกันค่ะโดยใช้บริการฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากๆเลยค่ะทุกคนทีนี้นะคะเพื่อนๆเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าใครเนี่ยที่จะสามารถนะคะขอรีไฟแนนซ์ตัวบัตรเครดิตได้บ้างนะคะเพื่อนๆนะอันแรกเลยนะคะทุกคนก็คือขอให้เป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็มีรายได้ประจำค่ะทุกคนโดยมีสลิปเงินเดือนนะคะหรือว่า payroll ที่สามารถยื่นได้นั่นเองค่ะข้อที่สองเลยนะคะก็คืออายุงานปัจจุบันเนี่ยมากกว่า สี่ เดือนค่ะเพื่อนๆก็คือจะต้องมีการทำงานมากกว่า สี่ เดือนขึ้นไปนะคะแล้วก็มีการผ่านการทดลองงานจนได้สถานะนะคะเป็นพนักงานประจำแล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ขอคนนะคะที่มีเงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ หากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเงินเดือนน้อยกว่า สามหมื่น บาทนะคะ จะต้องมีนะคะสินเชื่อปัจจุบันเนี่ยไม่เกินนะคะสองธนาคารนะคะเพื่อนๆนะหรือว่า สอง สถาบันการเงินนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายเลยนะคะ อายุของผู้ขอสินเชื่อนะคะจะต้องมีอายุนะคะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสอง นะคะถึง หกสิบ ปีก็สามารถที่จะขอสินเชื่อตัว รีไฟแนนซ์ บัตรเครดิตได้แล้วนั่นเองค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆนะเราเนี่ยก็สามารถนะคะสมัคร รีไฟแนนซ์ นะคะกับทาง Refinn ได้แล้วนะสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังมีหนี้บัตรเครดิตนะคะทุกคนปวดหัวมากๆเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ บอกเลยว่าอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งอันที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ รวมหนี้ที่สำคัญเนี่ยดอกยังลดเลยค่ะทุกคน ก็สำหรับใครวันนี้ที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปแล้วล่ะต้องไปสมัครตอนนี้เลยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกได้เลยนะคะทุกคนนะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แนะนำนะคะว่ากดผ่านลิงก์นี้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่าลิงก์อื่นๆนะคะอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่าบางทีอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพนะคะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นกดผ่านลิงก์ด้านล่างเท่านั้นเลยนะคะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนนะก็เอามาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย